มาขอพรนะครับพึ่งบารมีพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับเนาะ นะครับ ไปพี่น้องนะครับผมกับพามานมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ผมกับพามานะครับมาเจอกันในช่องบ้านสวนประสพโชคนะครับมื้อนี้ผมกับพามานมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะนี่ครับองค์พระอยู่ ข้างหลังผมนี่นะครับอยู่ที่บ้านขุมคำนะครับบ้านขุมคำตำบลแกงเข่งอำเภอกุดกระปุ่นจังหวัดอุบลราชธานีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ ปกตินะครับเขาจะมีบุญประจำปีนะครับเขาเรียกว่าบุญเดือนสามนะครับตามภาษาเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเนาะ นะครับแต่ปีนี้บ่ได้จัดครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับแต่เขาแต่เพิ่นก็เปิดให้นมัสการตลอดนะครับนะครับพี่น้องท่านใดที่แวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถ แวะเข้ามานะครับนมัสการบันไดนะครับถนนตะการพืชผลเขมราฐนะครับถนนเส้นนี้นะครับตามมาเขมราฐก็จะผ่านนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับบริเวณ บริเวณพระใหญ่นะครับเดี๋ยวผมสิพาเขาไปนมัสการครับ เป็นการนะครับ นมัสการพระเจ้าใหญ่คุ้มค่ำนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ปกตินะครับ ทุกปีนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสิพานะครับเขาไป นมัสการนะครับ ครับ ไผที่ ผ่านไปผ่านมาก็ฝากจังนะครับมานมัสการนะครับมาขอพรนะครับพึ่งบารมีพระเจ้าใหญ่คุ้มคำนะครับเนาะ ครับวันนี้ผมก็พา มานมัสการ ชมบริเวณรอบๆครับ ลมกะแห้งๆนะครับพ่อพี่น้อง นะครับลมกะแรงนะครับ สองปีแล้วครับนะครับบ่ได้จัด แบบเป็นงาน แบบ นะครับแบบนมัสการนะครับแต่ ก็เปิดให้นมัสการตลอดนะครับนะครับ แต่ปีนี้ก็ นะครับก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้จัดงานนะครับแต่ก็ เตรียมสถานที่ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมานะครับนมัสการมากราบมาไหว้เพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับอยู่ที่วัดขุมคำครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ผมก็ อยู่จักรยานเอาด้วยครับ ครับตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่ทันได้มีไผมานะครับเนาะ นะครับผมก็ บ่ได้ใส่เอาแมสมาอยู่หรอกครับแต่ก็บ่ได้ใส่นะครับปั่นจักรยานมามีเมื่อยเนาะครับเนาะก็ เลยถอดออกนะครับบ่ได้ใส่ปั่นจักรยานแต่ก็เอามาอยู่หรอกครับ นะครับเดี๋ยวผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับขึ้นไปนมัสการเพิ่น ไปไหว้เพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาจักรยานไปเก็บกันครับ นะครับพ่อเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นเว้าเรื่อง นะครับพระเจ้าใหญ่ขุมคำให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพ่อครับชื่อหยังเนาะครับ
ผมคุณพ่อสีดากินหอมเป็นทายกวัดคุ้มค่ำนี่แหละ
ครับ ครับผม ครับ
เป็นงานประจำปีออกไม้สามคำเดือนสามเป็นงานประจำปีทุกปี
ครับ
ประเพณีมาตั้งแต่ก่อตั้งพระเจ้าใหญ่คุ้มค่ำ สักการะบูชา
ครับ
เปิด เดี๋ยวนี้มันติดโควิดบ่ได้จัดมาปีที่สอง
ครับ
ทุกปี เดี๋ยวนี้คนมันสิเต็มที่มีรายการเมื่อทุกแนว
ครับ
เป็นงานใหญ่ของลำดับอำเภอ ลำดับจังหวัดพุ่นน่ะ
ครับ
งานใหญ่ มันจัดบ่ได้ในปีนี้ก็ เปิดให้พี่น้องทำบุญ ประเพณีออกไม้สามคำเดือนสาม ทุกมื้อนี่ก็ ทำงานทำบุญเรื่อยๆไป
ครับเนาะ
ครับตลอด
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับแวะผ่านไปผ่านมานะครับนะ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผ่านไปผ่านมามาทำบุญ
นะครับ
พระเจ้าใหญ่พระมหิทธาดลเฮานี่ละ
ครับ
เป็นศักดิ์สิทธิ์ของ
ครับ
อำเภอเฮา
ครับผม
ครับพี่น้องมา
อ่าขอขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อ
ครับ
นะครับกับแวะเชิญพี่น้องมาแวะมานมัสการเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับเป็นบุญประจำปีครับ นะครับเดี๋ยวเฮา นะครับสิขึ้นไปนมัสการเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับตอนเช้านะครับบ่ทันได้มีไผมานะครับ เขาก็สิมีดอกไม้นะครับไปให้บูชาด้วยครับเด้อก่อนขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอ นะครับ บูชาดอกไม้กันครับ ผมก็บูชาดอกไม้เรียบร้อยครับแล้วสิขึ้นไปนมัสการเพิ่นครับพ่อพี่น้อง นะครับ เจ้าในคุ้มค่ำนะครับ ครับ ครับ องค์แบบไหนครับพ่อพี่น้องนะครับ ครับ บริเวณรอบๆนะครับบริเวณรอบๆนะครับเนาะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนมัสการพระเจ้าใหญ่ก็ได้ครับ กราบขอพรนะครับเพิ่งบารมีเพิ่นนะครับ นะครับ ไปเดี๋ยวผมสิพาเดินรอบๆนะครับพระเจ้าใหญ่ นะครับ ปกติก็สิมีงานแหละครับพ่อพี่น้องนะครับแต่ปีนี้ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับสองปีแล้วครับครับ ด้านในก็สิมี นะครับที่ให้เข้าไปนมัสการนะครับแต่ผมก็คงสิบ่ได้พาเข้าไปดอกครับ ย่างมืออ้อมๆเอาเนาะครับเนาะนี่นะครับ เป็นฐานพระนะครับฐานพระใหญ่นะครับ ครับ บริเวณรอบๆนะครับ ก่อนเราสิลงไปนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็ ตีขวางนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับ นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับเนาะ ครับ บริเวณรอบๆเนาะเนาะมาถ่ายเบิ่งเทื่อนึงครับพ่อพี่น้อง นะครับ เจ้าใหญ่ขุมคำเฮานะครับ ไปพี่น้องนะครับผมกับพามานมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ ก็ต้องนะครับ ไปนะครับก่อนศิลาพ่อแม่พี่น้องไปพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับเนาะ กลับมานะครับ อ่าแวะเข้ามานมัสการเป็นในตลอดเวลานะครับแต่ช่วงนี้ปกติคือว่าอะไรครับก็สิมีบุญเนาะครับเนาะเออ นะครับแต่มื้อนี้ก็บ่มีเนาะครับเนาะอ่ะ ผมก็ต้องลาไปก่อนละครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ